เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้วไวยยุทธชุดที่ 5 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาต่อกับข้อ 56 กันเลย ข้อ 56 นะคะ โจทย์ถามว่า เซลล์ชนิดใดเกี่ยวข้องกับการเกิดลมพิษ เนื่องจากแพ้อาหารทะเลค่ะ choice 1 เบโซฟิล choice 2 นิวโทรฟิล choice 3 อีโอซิโนฟิล choice 4 natural killer cell และ choice 5 นะคะ T lymphocyte อ่ะสำหรับข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับการเกิดลมพิษเนื่องจากการแพ้อาหารทะเลใช่ไหม แล้วใน choice ทั้ง 5 นี้นะคะ ก็เป็นชนิดของเม็ดเลือดขาวทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นพี่จะพาน้องๆเนี่ยไปดูก่อนว่าเม็ดเลือดขาวนะคะ มีกี่ชนิด แต่ละชนิดมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูข้อนี้เนอะว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดใดนะคะ ที่จะเกี่ยวข้องกับการเกิดลมพิษ เนื่องจากการแพ้อาหารทะเลอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ เราจะเรียกว่า white blood cell หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ leukocyte ค่ะ สำหรับเม็ดเลือดขาวนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกัน มาดูชนิดแรกค่ะ ชนิดแรกเนี่ยคือนิวโทรฟิล นิวโทรฟิลเนี่ยเป็นเม็ดเลือดขาวที่พบปริมาณมากที่สุดในร่างกายเลย โดยลักษณะของนิวโทรฟิลนะคะ นิวเคลียสเนี่ยจะมี 2-4 พู มีแกรนูลย้อมติดทั้งสีม่วงและสีแดงค่ะ โดยหน้าที่ของเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดนิวโทรฟิลนะคะ จะกำจัดเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมหลักที่เข้ามาในร่างกายด้วยวิธีฟาโกไซโตซิสนั่นเอง อันนี้นะคะก็เป็นลักษณะของเม็ดเลือดขาวชนิดนิวโทรฟิลนั่นเอง ต่อมาเรามาดูเม็ดเลือดขาวชนิดที่2กันเลย ก็คือเบโซฟิลค่ะ สำหรับเบโซฟิลนะคะ จะเป็นเม็ดเลือดขาวที่พบน้อยที่สุดในร่างกาย แล้วก็ มีส่วนของแกรนูลย้อมติดสีน้ำเงินค่ะ หน้าที่ของเม็ดเลือดขาวชนิดเบโซฟิลเนี่ยก็จะทำหน้าที่หลั่งฮิสตามีนนะคะ เกี่ยวข้องกับการแพ้และการอักเสบ นอกจากนี้ก็หลั่งเฮปารินด้วยเพื่อป้องกันเลือดไม่ให้เกิดการแข็งตัวนะคะ ฮิสตามีนจะเกี่ยวข้องกับการแพ้และการอักเสบ ส่วนเฮปารินนะคะ จะทำหน้าที่ป้องกัน ไม่ให้เลือดแข็งตัวค่ะ อันนี้ก็เป็นเม็ดเลือดขาวชนิดเบโซฟิลนะคะ ต่อมา เรามาดูเม็ดเลือดขาวชนิดที่3กัน ก็คือ อีโอซิโนฟิลนั่นเองค่ะ สำหรับ อีโอซิโนฟิลนะคะ จะมีนิวเคลียส 2 พูค่ะ มีแกรนูลย้อมติดสีแดง และหน้าที่ของ อีโอซิโนฟิลนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับการกำจัดปรสิตขนาดใหญ่ อย่างเช่นกำจัดพยาธิเป็นต้น อันนี้ก็เป็นลักษณะของเม็ดเลือดขาวชนิดที่ 3 หรือ eosinophil นะคะ ต่อมาเรามาดูเม็ดเลือดขาวชนิดที่ 4 ค่ะ ก็คือโมโนไซต์นั่นเอง สำหรับโมโนไซต์เนี่ย ก็จะเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ โดยเมื่อเข้าสู่เนื้อเยื่อเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นอีกเซลล์หนึ่งที่มีชื่อว่าแมคโครฟาจแล้วก็ไม่มีแกรนูลภายในค่ะ แล้วก็หน้าที่ของโมโนไซต์นะคะ ก็จะกำจัดเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมด้วยวิธีฟาโกไซโตซิส อันนี้นะคะก็เป็นลักษณะของเม็ดเลือดขาวชนิดโมโนไซต์นั่นเอง ต่อมาค่ะ เรามาดูเม็ดเลือดขาวชนิดสุดท้ายกัน ก็คือ ลิมโฟไซต์ค่ะ สำหรับลิมโฟไซต์นะคะ จะเป็นเม็ดเลือดขาวที่มีขนาดเล็กที่สุด นิวเคลียสจะมีขนาดใหญ่เกือบเต็มเซลล์นะคะ แล้วก็ ไม่มีแกรนูลภายใน โดยหน้าที่ของลิมโฟไซต์เนี่ย จะแตกต่างจากเม็ดเลือดขาวอีก 4 ชนิดที่เหลือ เพราะว่าลิมโฟไซต์เนี่ยมันจะไม่ฟาโกไซโตซิสเชื้อโรคค่ะ แต่ว่าจะกำจัดเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมนะคะ ด้วยการสร้างและหลั่งแอนติบอดีนั่นเอง อันนี้นะคะก็เป็นลักษณะของเม็ดเลือดขาวชนิดที่ 5 หรือว่าลิมโฟไซต์นะคะ ตอนนี้น้องๆก็รู้จักกับเม็ดเลือดขาวทั้ง 5 ชนิดไปแล้วเนอะแล้วก็ รู้ถึงลักษณะแล้วก็หน้าที่ที่แตกต่างกันของแต่ละชนิดนะคะ ทีนี้เราก็กลับไปดูโจทย์กันเลย โจทย์นะคะเขาถามว่าเซลล์ชนิดใดเกี่ยวข้องกับการเกิดลมพิษเนื่องจากการแพ้อาหารทะเลใช่ไหม เมื่อกี้เนี่ยพี่ก็ได้พูดไปแล้วว่า มีเม็ดเลือดขาวอยู่ชนิดหนึ่งนะคะที่ หลั่งสารที่เกี่ยวข้องกับการแพ้การอักเสบพวกนี้ ซึ่งสารนั้นเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับอาการแพ้ ก็คือ ฮิสตามีนนั่นเองฮิสตามีนนะคะจะหลั่ง ออกมาเพื่อจัดการกับอาการแพ้โดยฮิสตามีนจะถูกหลั่งออกมาจากเม็ดเลือดขาวชนิดเบโซฟิลนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ คำตอบสำหรับข้อ56เนี่ยก็เลยตอบเบโซฟิลใน choice ข้อ1นั่นเองค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะมันค่อนข้างเป็นความจำเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆนะคะก็ควรจำ เม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดแล้วก็หน้าที่ของแต่ละชนิดให้ได้นะคะถึงจะทำโจทย์แนวๆนี้ได้เนอะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้ดีก็ดูวนไป ไอติมรสใหม่ต้องวนไปชิม โห เยอะแยะเลย